สวัสดีครับก่อนที่จะชมคลิปนะครับเรามีผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะครับสบู่สมุนไพรนะครับผสมด้วยสารสกัดจากมังคุดนะครับกล่องละหกสิบเก้าบาทสามกล่องส่งฟรีนะครับสนใจ inbox มาถามได้นะครับจากเพจเทอตามกี channel ครับ ต้มไก่บ้าน เมนูไก่บ้านครับวันนี้ครับ มาชนังอีกแล้ว อู้เฮ้ย นี่ครับในวันที่ฝนตก เราก็ยังไม่ได้กินข้าว เพราะว่าฝนมันตก ออกไปซื้อข้าวไม่ได้เนาะได้ คลิปนี้มันนั่งน่าเศร้าเหลือเกิน เออ ไก่จะสุกแล้วเนาะ ยังไม่มีข้าวกินอีก ว้าวุ่นเลย ปรุงก่อนนะ ใส่อะไรบ้างนะ เน้นผงนัวนะ โดนละ เออ ให้ทายว่าเป็นกับแกล้มหรือกับข้าว ฝนหยุดตกแล้วนะครับเนี่ย หวานเจี๊ยบ หอม แต่กะเพราต้องใส่กะเพราป่านะครับ ต้องไปเก็บในป่าถึงจะเป็นกะเพราป่า เรียบร้อย สุกแล้ว ร้อนๆนะ อืม น่ากินละสิ มาชิมครับ นี่ สุกแล้ว สดน้ำก่อนนะมันร้อน ไก่บ้านจริงๆต้องไก่บ้านนะจะอร่อย กะเพราบ้านด้วย อืม แซ่บ